สวัสดีเหล่าสมาชิกฝันดีผีรอบเตียง หลังจากที่ได้ห่างหายกันไปนาน เราก็ได้เดินทางมาถึง ตอนที่ ยี่สิบสอง เรื่องเล่าในวันนี้มีชื่อตอนว่า ผีทหารเขมรที่เขาพระวิหาร คือเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ผมได้ฟังมาจากคุณลุงทหารท่านหนึ่งที่ก็มีอายุพอสมควรละ ลุงแกเล่าว่าแกได้ไปเจอกับผีทหารเขมร ตรงบริเวณพื้นที่ทับซ้อนที่เขาพระวิหารที่เคยเกิดการต่อสู้กัน แต่ก่อนที่ลุงแกจะบอกว่าไปเจออะไรยังไงบ้าง ก็ต้องเท้าความกันก่อนว่าก่อนหน้าเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นที่นั่น เรื่องมันเริ่มขึ้นตอนพ.ศ. สองห้าห้าสี่ เขมรเนี่ยได้ทำการขึ้นทะเบียนปราสาทเขาพระวิหารกับองค์กรยูเนสโก แล้วตอนนั้นน่ะความเป็นเจ้าของของปราสาทมันก็ยังไม่ได้ชัดเจนว่าเป็นของใครกันแน่ เพราะว่ามัน อยู่ในพื้นที่ทับซ้อนไง ตัวปราสาทอ่ะมันอยู่ทางฝั่งเขมร ส่วนทางขึ้นน่ะมันดันมาอยู่ทางฝั่งไทย มันก็เลยยังเป็นข้อพิพาทกันอยู่ แต่ว่าไอ้องค์กรยูเนสโกนี่แหละ มันดันทะลึ่งไปตัดสินว่า ตัวปราสาทตรงที่มันอยู่ในเขตของเขมรน่ะเป็นของเขมร ก็เลยทำให้สองประเทศระหว่างไทยกับเขมรน่ะเกิดความแบบไม่พอใจไม่ลงรอยกัน แล้วหลังจากนั้นมันก็เลยมีการยิงปะทะกันระหว่าง ทหารไทยกับทหารเขมรนี่แหละ ยิงปะทะกันทั้งหมดสี่ครั้ง ไอ้ครั้งแรกอ่ะเขมรเปิดฉากยิงด้วยปืนกลเบาแล้วก็ปืนกลแบก ไทยก็เลยยิงด้วยปืนกลเบาตอบโต้กลับไป ทางเขมรก็เลยใช้ รถ บี เอ็ม สองหนึ่ง อ่ะเข้ามายิงสนับสนุน ประมาณว่าเป็นรถบรรทุกที่ติดจรวดหลายลำกล้องนะที่ใช้ระดมยิงสาดเข้ามา ตามด้วยการยิงปืนใหญ่สมทบเข้ามาอีกจนชาวบ้านตรงเขตชายแดนก็วุ่นวายหนีตายกัน พอเห็นแบบนั้นน่ะ เขมรได้ใจก็เลยเอาอีก อ่ะ ไอ้ บี เอ็ม สองหนึ่ง เนี่ย ไอ้รถยิงจรวดหลายลำกล้องอ่ะมันทำงานได้ดีเหลือเกิน เลยระดมยิงจรวดเข้ามาอีก ไปโดนทั้งโรงเรียนทั้งบ้านชาวบ้าน ผู้คนที่เขาอาศัยอยู่ในละแวกนั้นก็ ตุยไปเยอะอะ จนมาถึงการปะทะกันครั้งที่สาม ทางเขมรก็ระดมยิงปืนใหญ่เข้ามา ฝั่งไทยก็ระดมยิงปืนใหญ่กลับไป แล้วทางไทยก็ได้ใช้ กองกำลังพลซุ่มยิงเข้ามาช่วยยิงสมทบกับทหารพราน ก็เกิดการยิงปะทะกันไปกันมา เลยลากยาวมาถึงการปะทะครั้งที่สี่ซึ่งมันเป็นครั้งสุดท้าย ตอนนั้นคือเขมรได้ใจมากเพราะว่าฝั่งตัวเองอ่ะได้เปรียบมีทั้งปืนใหญ่มีทั้งจรวดหลายลำกล้องยิงกราดเข้ามาเรื่อยๆก็เลยหวังว่าจะปิดฉากรบแบบผนึกกำลังแบบคราวเนี้ยแม่งจะลุกคืบเลย ก็เลยระดมพลระดมกำลังมาเป็นกองกำลังขนาดใหญ่มีทั้งปืนใหญ่รถหุ้มเกราะรถลำเลียงพล รถยิงจรวดหลายลำกล้อง เอามาจอดเรียงกันเตรียมพร้อมที่จะระดมยิงเข้าไปพร้อมกันเพื่อจะแบบประจันบานแล้วอะ ฝั่งไทยส่งอากาศยานไร้คนขับออกไปสอดแนม แล้วก็ได้เห็นว่าทางเขมรได้ระดมพลกันเป็นกองทัพใหญ่เตรียมจะบุก อากาศยานไร้คนขับที่ส่งไปสอดแนมก็เลย ระบุพิกัดทาง จี พี เอส ส่งกลับมา พอได้ข้อมูลได้พิกัดได้รายละเอียดทางฝั่งเขมรมาปุ๊บ ทางไทยก็เลยระดมยิงปืนใหญ่เข้าไป ตามพิกัดที่ได้มานั่นแหละ แล้ว ปืนใหญ่ในตอนนั้นน่ะ มันคือซีซ่าขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้ามิลลิเมตร ซึ่งมันมีความแม่นยำกว่าแล้วก็ยิงได้ไกลกว่าอาวุธที่เขมรมีในตอนนั้น ด้วยการยิงแบบปูพรมบวกกับความแม่นยำของ อาวุธที่ล้ำหน้ากว่า กระสุนปืนใหญ่ที่ยิงออกไปเลยทำลายล้างทางฝั่งเขมรชนิดที่ว่า ยับเยินทั้งรถถังรถหุ้มเกราะรถลำเลียงพล รถยิงจรวดหลายลำกล้องก็ไม่เหลือ ละลายหายไปแบบต่อหน้าต่อตาผู้บัญชาการกองทัพเขมรในตอนนั้น พร้อมๆกับทหารเขมรอีก แล้วเชื่อกันว่าแบบตุยไปเยอะมาก ถึงกับว่าทางฝั่งเขมรน่ะขอเจรจาให้ฝั่งไทยหยุดยิง นายทหารเขมรก็ถึงกับหลั่งน้ำตาออกทีวี คือมันน่าจะเป็นภาพเหตุการณ์ที่ ช็อกอะ เหมือนกำลังเตรียมกองกำลังขนาดใหญ่เอามาเตรียมจะบุกแล้วแล้วอยู่ดีๆแบบ ละลายหายไปต่อหน้าต่อตา ไม่เป็นที่แน่ชัดว่า สูญเสียไปเท่าไหร่ แต่ลุงทหารคนที่เอามาเล่าเขาบอกว่า สี่กองพันละลายหายไปทีเดียวเลย เหมือนกับทางฝั่งไทยรอจังหวะให้ ทางเขมรระดมรวมกำลังพลแล้วก็ถล่มทีเดียว แล้วถล่มแบบยับเยินชนิดที่ว่า รบต่อไม่ได้อะ เรื่องราวของผีทหารเขมรที่เขาพระวิหารมันก็ เกิดขึ้นมาจากไอ้เหตุการณ์ตอนนั้นแหละ เขาบอกว่าถ้าเกิดเราอะได้เดินทางไปในบริเวณนั้นตอนที่ ตะวันกำลังตกดิน คือช่วงโพเพแบบว่า จะมืดก็ไม่มืด จะแจ้งก็ไม่แจ้ง ในบริเวณที่มันเป็น รอยต่อตะเข็บชายแดนระหว่างไทยเขมรนั่นแหละ ให้เราอะลองเงี่ยหูฟังลมที่มันพัดมาจากทางฝั่งของเขมร สายลมมันจะเหมือนกับว่าพัดผ่านใบไม้ พัดผ่านหญ้าอะไรประมาณเนี้ย แต่ถ้าลองเงี่ยหูฟังดูดีๆอ่ะ มันจะมีเสียงแทรกมา เป็นเสียง พูดภาษาเขมรน่ะที่พอจะจับใจความแล้วก็แปลเป็นไทยได้ว่า เมื่อไหร่ผู้บัญชาการจะสั่งให้บุกไทยสักที พวกเรารอคำสั่งกันมานานแล้ว รวมพลกันมาตั้งนานแล้ว ทำไมยังไม่ยอมสั่งการกันลงมาอีก เนี่ยเสียงมันจะเป็นประมาณเนี้ย เขาบอกว่ามันเป็นเสียงของทหารเขมรที่ตุยไปแล้ว แล้วกำลังคุยกันว่า ทำไมผู้บัญชาการไม่สั่งให้บุกสักที พอได้ยินแบบเนี้ยเขาก็เลยคิดกันไปว่าประมาณแบบ ทหารน่าจะตุยแบบ ไม่รู้ว่าตัวเองตุยอ่ะ คือเหมือนกำลังจัดเตรียมกองกำลังรบเตรียมจะบุก แล้วอยู่ดีๆก็โดนปืนใหญ่ยิงถล่ม หายไปเลย เพราะว่าตอนนั้นมันยิงกวาดไปทีเดียวทั้งกองรบเนี่ยคือหายไปพร้อมกันหมดทีเดียว ก็เลยไม่รู้ว่าตัวเองตุย แบบตุยไม่รู้ตัว วิญญาณเลยยังคงวนเวียนอยู่ตรง แนวชายแดนเพื่อที่ว่ารอคำสั่งว่าเมื่อไหร่จะแบบ มีคำสั่งให้เปิดฉากบุกสักที แล้วพวกเขาก็คงต้อง รอคอยอยู่แบบนั้นน่ะรอคอยไปเรื่อยๆโดยที่ไม่รู้ว่า ไอ้คำสั่งบุกอันนั้นน่ะมันไม่มีวันจะมาถึงแล้วเพราะว่า มันจบสงครามไปแล้ว บ้างก็บอกว่าเวลากลางคืน บางทีก็จะมีคนเห็น ว่ามีทหารของทางฝั่งเขมรน่ะ เดินเข้ามาทางฝั่งไทยในหมู่บ้าน แล้วพอถูกเห็นพวกนั้นก็จะรีบหลบกลับเข้าไปในป่า แล้วก็มีเสียงพูดคุยประมาณว่า เดินลาดตระเวนกันไกลมากเกินจนเข้าเขตไทยแล้วพวกเราต้อง รีบถอยกลับกันก่อน จนสร้างความน่ากลัวน่าขนลุกขนพองให้กับคนที่ได้ไปเจอมา เพราะว่าสภาพทหารเขมรที่เห็นกันในตอนนั้นน่ะ แต่ละคนคือสภาพมัน ไม่ใช่แบบปกติ แขนขาห้อย ล่องแล่งมั่งมีแบบ น้ำแดงอาบเต็มตัวมั่ง บางคนก็กระดูกโผล่ออกมา ที่สภาพเป็นแบบนั้นก็น่าจะเป็นเพราะว่าอานุภาพของปืนใหญ่ซีซ่าที่ทางฝั่งไทยได้ยิงเข้าไปนั่นแหละ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของผีทหารเขมรที่เขาพระวิหาร ที่ผมได้ยินมาจากปากของคุณลุงทหารท่านหนึ่งก็แล้วกัน ส่วนมันจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่าเขาเล่ามาอย่างนี้ผมก็เอามาเล่าต่อนั่นแหละ แต่ถ้าหากว่าใครได้มีโอกาสไปเที่ยวแถวๆชายแดนหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็อยากให้ลองเงี่ยหูฟังดู แล้วลองเอามาเล่าให้ผมฟังหน่อยว่าได้ยินเสียงภาษาเขมรลอยมาตามลมจากทางฝั่งโน้นจริงหรือเปล่า เนี่ยก็จบละเรื่องผีทหารเขมรที่เขาพระวิหาร ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม ผมจะได้มีกำลังใจเอาเรื่องใหม่ๆมาเล่าให้ฟังต่อ สำหรับวันนี้ก็ GHOST NIGHT SLEEP TIGHT ฝันดีผีรอบเตียงนะครับ